คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางการคำนวณ ตัวเลขจากสถิติหวยที่ออก ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อติดตามแนวทางต่อไป ครับผม สวัสดีครับ เพื่อนๆแฟนๆแนวทางเลขเด็ดนะครับ ครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้แอดก็นำแนวทางนะครับ หวยฮานอยนะครับ หรือรัฐบาลเวียดนามนะครับ มาแบ่งปันอัปเดตให้แฟนๆได้รับชมนะครับ ครับของอาจารย์อ.น๊อตตี้นะครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก็ ฮานอยปกติ ฮานอยพิเศษ ฮานอย วี ไอ พี หรือฮานอยมัดรวมนะครับ ของอาจารย์อ.น๊อตตี้ ประจำงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือวัน หวยออกของรัฐบาลไทยนะครับ ก็มาชมแนวทางกันไปเลยครับ ให้มาที่วิ่ง แปด นะครับ แปดหนึ่ง แปดแปด แล้วก็แปดสี่นะครับผม รูดหนึ่งนะครับผม หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งเก้านะครับ เม็ดเดียวนะครับ ชุดสามตัวนะครับ ห้า ห้า สาม นะครับ ห้าห้า ห้าสาม นะครับผม ครับก็นี่ก็แนวทางของ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ ฮานอย วี ไอ พี นะครับ ของอาจารย์อ.น๊อตตี้ ประจำงวดวันที่นะครับ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ได้ปล่อยแนวทางกันมาแล้วเพียงเท่านี้ ก็มีวิ่ง แปด นะครับผม แปดหนึ่ง แปดแปด แปดสี่ นะครับผมแปดหนึ่งจะเป็นชุดเด่น แปดแปดชุดกัน ก็ให้รูดมาที่รูดหนึ่งนะครับ หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะครับผม เม็ดเดียวนะครับชุดสามตัว ให้มาที่ห้าห้าสาม สามห้าห้า สองตัวก็มีห้าห้านะครับกับห้าสาม เน้นห้าสามนะครับ ครับก็เป็นแนวทางของ รัฐบาลเวียดนามนะครับหรือฮานอยนะครับ ฮานอยมัดรวมเลยของอาจารย์อ.น๊อตตี้ นะครับผมก็ประจำงวดวันที่สิบหกนะครับ สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็ให้มาที่วิ่งวิ่งแปดรูดหนึ่ง เม็ดเดียวชุดสามตัวห้าห้าสาม สามห้าห้า ชุดสองตัวนะครับห้าห้ากับห้าสามเน้นสามห้าห้าสามนะครับผม ครับแอดมินก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันนะครับ กดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินหาแนวทางมาแบ่งปันอัปเดตกันต่อไปนะครับ ครับแอดมินก็อัปเดตแนวทางนะครับของหวยลาวนะครับหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกวันเลยนะครับ ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมแนวทางนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอตัวลากันเพียงเท่านี้ ขอให้เพื่อนๆนะครับมีโชครับโชคกันทุกคนเลยครับ ปังๆทั้งรัฐบาลไทยทั้งเวียดนามเลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ รับชมเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับชมแนวทางต่อไป